ทุกท่านที่รักเราเคยคิดไหมว่าเราไม่มีความมั่นใจในตนเองเลย วันนี้อาจารย์สมชายมหาการุณมีทฤษฎีง่ายๆ ในการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตนเอง ข้อที่หนึ่งลองค้น จุดแข็งของตนเองจุดดีของตนเอง โอกาสดีๆของตัวเองดูสิครับว่าเรามีไหม ข้อที่สอง มอง ให้มันเป็นด้านบวก บวก ในทุกๆเรื่องของชีวิต ทฤษฎีเปรียบเทียบตัวนี้ถ้าเกิดคิดด้านบวกแล้วก็ให้มองด้านบวกมากกว่าด้านลบ นะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือ สร้างความเชื่อมั่น สิ่งที่เชื่อ ต้อง เกิดศรัทธาในตัวเอง ข้อที่สี่นะครับ อย่าไปใส่ใจกับคนรอบข้างอย่าใส่ใจกับคนอื่น ต้องคิดเสมอว่าตนเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของตนเองของตนเอง พยายามที่จะฝึกฝน ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองขาดตกบกพร่อง ข้อที่ห้านะครับยินดีกับความสำเร็จที่ผ่านมา ลองมองดูและเปรียบเทียบดูว่าความสำเร็จที่ผ่านมาของเรานั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็เอาจุดดีจุดเด่นจุดด้อยโอกาสอุปสรรคต่างๆมาคิดเป็นสาระว่าอันไหน มากกว่ากันอันไหนที่ควรจะแก้ไขอันไหนที่ควรจะให้กำลังใจตนเอง ข้อที่หกก็คือนำความล้มเหลวมาเป็นบทเรียน ความล้มเหลว ก็เป็นจุดจุดอ่อน นะครับเป็นจุดอ่อนเป็นความล้มเหลวเป็นความที่ผิดหวัง ของเรา แล้วอย่ากลับนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตอีก นะครับข้อเจ็ดนะครับ อยู่กับโลกมายาให้น้อยลงแล้วก็อยู่กับโลกความเป็นจริงให้มากขึ้นกับตนเอง นั่นแหละชื่อว่าเรามองดูจิตของตนเอง นะครับคือเสพสิ่งโซเชียลแต่พองาม แต่ความเป็นจริงของโลกใบนี้ไม่ได้อยู่ที่โซเชียลอย่างเดียวให้เราเลือกใช้ในสิ่งที่ดีๆ ข้อแปดก็หาแรงบันดาลใจ ข้อเก้าก็ข้อสำคัญก็คือ บุคลิกภาพของเรา ควรที่จะปรับปรุงเรื่อยๆนะครับมองดูกระจกตัวเองว่า โอกาสที่เราจะไปเจอผู้คน แล้วเราจะปรับปรุงด้านใดบ้างลองปรับดูนะครับ ข้อสิบ การกล้าแสดงออก ยังไม่พอ นะครับ คือต้องกล้ากล้าออกจากความที่ไม่ดีนั้น ก็คือเรียกว่ากล้าออกจาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร comfort zone นะครับ คือกล้าออกจากสิ่งที่ไม่ดี กล้าออกจากสังคมที่ทำให้ชีวิตเราแย่ๆ กล้าเดินออกจาก สังคมที่เราคิดว่าเราไม่มีความสุข ข้อ สิบเอ็ด เมื่อทำผิดไปแล้วก็ให้อภัยตนเอง นะครับ ข้อ สิบสอง ก็คือหยุดคิดมากในทุกๆเรื่อง อยู่กับความเป็นจริง หาเหตุหาผลและวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นของสิ่งต่างๆและให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับตนเอง ข้อ สิบสาม หาเวลาไปออกกำลังกาย การกิน การออกกำลังกายและอากาศบริสุทธิ์ นะครับ อาหาร ออกกำลังกาย และเวลาพักผ่อนต้องให้เพียงพอสำหรับตนเอง ข้อ สิบสี่ สิ่งที่เราไม่มั่นใจเติม เติมเต็มให้เรามั่นใจ เติมเต็มในสิ่งที่เราขาดไป สร้างความมั่นใจให้กับตนเองสร้างความมั่นใจได้ยังไงก็คือการเรียนรู้ นั่นก็คือ เราเอาคนไหนเป็นแบบอย่าง เราเอาทฤษฎีข้อไหนเป็นแบบอย่างแล้วมาเปรียบเทียบดู ทฤษฎีเปรียบเสมือนกับที่เราเขียนลงบนผืนทราย เมื่อน้ำระลอกเข้าไปใส่ก็จะลบไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นทฤษฎีบางทฤษฎีอาจจะไม่เหมาะกับชีวิตของเรา ก็ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ข้อสุดท้าย ฝึกฝน เอาให้ช่ำชองในเรื่องใดๆก็ตาม เราต้องฝึกให้ตัวเองว่านี่เป็นศิลปะของความเป็นเรา นี่เป็นจุดเด่นของเรา นี่เป็นจุดแข็งของเรา นี่เป็นจุดที่เราจะต้อง ก้าวไปสู่โลกกว้างเพื่อให้ผู้คนได้ยอมรับและได้รับการยอมรับจากสังคม ได้รับความปลอดภัยจากสังคม ได้รับการยอมรับ ได้รับโอกาสดีๆจากสังคม นั่นแหละชื่อว่าสิ่งที่เราจะต้องควรแก้ไขปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ